วันนี้ยายจะมาเก็บมะกรูดจ้ะพี่น้อง จะเอาไป โอ้ งามเลย จะเอาไปนึ่งไก่จ้ะ อยากกินไก่นึ่งสมุนไพรว่าซั่น ตาเลยไปซื้อไก่มา มา มา นี่ค่ะพี่น้อง ยายจะมาเก็บใบมะกรูดจ้า เดี๋ยวให้เบิ่ง
น้องเอ้ย มื้อนี้ยายจะมานึ่งไก่ <laughs> นี่ นึ่งไก่จ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อ นึ่ง โอ้ย หมากะกัดกันเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ยายจะนึ่งไก่ มันเป็นไก่ฟาร์มนี่จ้ะ นี่ ไก่ตัวหนึ่งจ้ะ นี่ไก่ ไก่ตัวหนึ่ง นึ่งสมุนไพรจ้ะ นี่มาเบิ่งเครื่องสมุนไพร เครื่องสมุนไพรยายก็จะตำยัดท้องมันเนาะ ใบมะกรูดซอย อันนี้หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้เนาะ นี่แหละ พริกไทย นี่จ้ะ จะตำยัดท้องมันเนาะ เอามาใส่พริกเลยจ้ะพี่น้อง ใส่พริกก่อนเด้อ บ่แม่นใส่พริกหรอก ใส่เครื่องนี่แหละเนาะ นี่ใส่หลายๆ โลด จะได้ยัดท้องมันเนาะพี่น้อง นี่ใส่รวมกันเลย ใบมะกรูดซอย ใส่ลงไป หอม ใส่พร้อมกันโลด ข่า ตำยัดท้องมันเนาะ กินไก่นึ่งเด้อมื้อนี้พี่น้อง นี่จ้ะ ยายจะตำแล้วบัดนี้ เครื่องตำ เครื่องตำนึ่งไก่ ตำก่อนพี่น้อง ตำเครื่อง มาใส่พริกไทยบัดนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องเด้อ มาตำ เอ้ย ตำเครื่องใส่ก่อน <laughs> เอาพริกไทยใส่ก่อนเนาะ ใส่พริกไทยก่อน มานึ่งไก่เด้อพี่น้องเด้อ มานึ่งไก่ฟาร์มจ้ะ มันเป็นไก่ฟาร์ม ไปซื้อมา โรงเชือดมาว่าหั่น ตัวละจักบาทบุ ตาไปซื้อ ตาอยากกินไก่นึ่งว่าซั่น ไปหาสมุนไพรมากองไว้ให้ยาย <laughs> อ่ะ ใส่นำกันนั่นแหละ พริกไทย ตำให้มันแหลกๆ พี่น้องกินหยังน้อมื้อนี้ พริกก่อน ตำเครื่องสมุนไพร ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม พริกไทย โอ้ย เดือดแล้วเด้อนี่พี่น้อง มา ตำเครื่องเสร็จแล้ว มายัดใส่ตัวไก่ก่อนเด้อบัดนี้ ตำเครื่องเสร็จแล้ว โอ้ น้ำก็เดือดแล้ว เอาหวดมาก่อน เฮ้ย นี่หวด มาตำเครื่องเสร็จแล้วก็ เครื่องเสร็จแล้วจ้ะ แล้วก็ยัดใส่ตูดไก่เนาะ ยัดใส่ในตัวไก่พี่น้อง ไก่ฟาร์ม ไก่พันธุ์เนื้อจ้ะ ไก่พันธุ์เนื้อ ไก่ตลาดนี่แหละ อันนี้ตับมัน อันนี้กึ๋น อันนี้ตับ ใส่ไว้ก่อน เอาเครื่องใส่ ขอโทษเด้อ ยายล้างมือแล้วแหละ ใส่ถุงมือบ่ถนัดพี่น้อง เอามือนั่นแหละเนาะ เพื่อนๆ เฮ็ดหยังกินเนาะ ยายจะเอามือแล้วเนาะบาดนี้ บ่ได้ใส่ถุงมือหรอกจ้ะ ขออภัยหลายๆ เด้อ ยายบ่ถนัดใส่ถุงมือ ยัดลงไปพี่น้อง ยัดลงไป นี่เครื่อง สิ่งที่เราตำยัดลงไป เอ๊ะ บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ใส่เกลือใส่หยัง อ๋อ ใส่กระเทียม พริกไทย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตำ แล้วก็ยัดใส่ท้องมันพี่น้อง อยู่ ใส่อย่างหลายเลยนะ เอามือนี่แหละ ขอโทษด้วยจ้ะ เอามือนี่แหละ สไตล์ยาย เอ้ย ไผเบิ่งยายก็อยากแต่หัวเราะ ยายก็ทำแบบบ้านๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย นึ่งไก่ ไอ้ตา อีตาเพิ่นอยากกินไก่ ไก่นึ่งว่าซั่น ยาย โอ้ย อยากกินไก่นึ่งแท้น้อว่าซั่น เอ้า ตาก็ไปซื้อไก่มาทั่ว เช้าไปตั้งแต่เช้าไปโรงเชือดจ้ะ นี่โรงเชือดอยู่ใกล้ๆ หลังบ้านยาย 100 กว่าเมตรเนาะ โรงเชือด โรงเชือดไก่ ก็เลยไปซื้อมาตัวหนึ่ง ที่จริงเขาบ่อยากขายให้ดอก เขาว่าซื้อน้อยเนาะ เขาว่าตาซื้อน้อยแท้ เขาจะขายหลายๆ อุ้ย ซื้อขายหลายๆ จะเอามาเฮ็ดหยังเนาะ เออ ยัดใส่แล้วก็เอาใบมะกรูดนำพี่น้อง ใบมะกรูดเป็นใบนี่ สี่ห้าใบนี่ ยัดลงไปอีก ยัดเข้าไป ตำใส่แล้วแหละ แต่ว่ายัดใส่อีก ให้มันหอมเนาะ เออ ยัดเข้าไป นี่ใบมะกรูดยัดเข้าไป มันจะได้หอม เชือก เอาข่ามายัดลงไป ยัดข่ามันลงไป กล้องมันอยู่ไกลเนาะ บ่มีไผถ่ายให้เนาะ พี่น้อง นี่ นี่ยัดแล้วพี่น้อง ยัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะนึ่งบัดนี้ ยัดเครื่องเรียบร้อยแล้วมา เอาหวดมาใส่ นี่ โอ้ย จับหวดละ โอ้ย นี่ เป็นตาแซ่บแท้เด้อ เอา ใส่หวดลงไป เอ้ย ใส่แล้วก็เอาฝามาปิด ฝาหม้อมาปิด ยายก็ถ่ายเองทำเองเนาะ <laughs> มา นี่จ้ะ หั่นให้ดูปะ เบิ่งเด้อจ้ะ เอาฝาหม้อมาใส่ ปิดให้มันสนิทเลย มันจะได้ระอุ มันจะได้สุกไวเนาะ ฝาหม้อปิด นึ่งไก่สมุนไพรพี่น้อง นี่ที่นี่ก็เหลือพริกอันนี้พี่น้อง ยายจะ ระหว่างที่รอยายก็จะต้ม จะตำพริก ต้มอีหยังอีก ตาก็ได้ ยายก็ได้ <laughs> ต้มอีหยังอีก ยายก็ได้ พูดผิดพูดถูก พูดใหม่นะจ๊ะ ยายจ๋า พี่น้องก็สิหัวเราะยายอะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกอันนี้ พริกจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอไก่สุก ไก่มันเปื่อยเนาะ ยายก็จะใส่พริกแดงนำจักสองสามเม็ด เพื่อให้มันมีสีสันอ่ะ นี่จ้ะ ใส่กระเทียม ตำน้ำจิ้มไว้รอ เตรียมตำน้ำจิ้มไว้รอ นี่ ตำน้ำจิ้มไว้รอเพื่อนๆ พี่น้องเอ้ย ตำน้ำจิ้มไว้รอ ระหว่างรอ รอให้มันสุกเนาะ ระหว่างรอไก่สุก ยายก็จะตำน้ำจิ้ม ตำน้ำจิ้มก่อนเด้อ ตำพริก ตำพริก โอ้ย ตำพริกน้ำจิ้มรอก่อนพี่น้อง <laughs> รอให้มันเปื่อยๆ ก่อนเนาะ ตำพริกน้ำจิ้มรอก่อน พริกก็จะมีหอม หอมบ่ได้ใส่ดอก ใส่กระเทียม พริกเขียว พริกแดง พริกแดงน้อยๆ ผสม ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าซั่นนะ รอไก่ ซี่ตัวกองใหญ่มันเป็นอีกซี่ตัว ตำน้ำพริกน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง จักเผ็ดๆ แน่ละเนาะ พี่น้องเฮ็ดหยังกินเนาะตอนเช้า บ่แม่นออกไปอยู่นาแล้วบ่ป่านนี้ <laughs> สงสัยไปถึงนาแล้วล่ะป่านนี้ เดี๋ยวจะตำพริกน้ำจิ้มไก่ก่อน เอาไก่บ้านมันก็เหนียวเนาะพี่น้อง ยายก็เลยเอาไก่ฟาร์มและไก่พันธุ์เนื้อเนาะ มันนึ่งมันจั่งแซ่บ มันเปื่อยไว เอาวางรอมัน ไก่มันเปื่อย ตำพริกรอก่อน ตำพริกรอก่อน ตำน้ำจิ้ม ตำน้ำพริกน้ำจิ้ม ยามนาเกี่ยวข้าว โอ้ย อยากกินแกงอ่อมกะปูเด้เนาะพี่น้อง อยากกินแกงอ่อมกะปูเนาะ แกงอ่อมกะปู เอาไปขุดกะปูมาแล้วมาแกง คันว่าได้กบ เพิ่นก็เอากบเผาไฟก่อนเนาะ เผาให้มันไหม้ๆ หน่อยๆ ก็ให้มันหอมเนาะ แล้วก็บิ บิ บิเป็นโตเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาแกงใส่อ่อมปูเนาะ แล้วก็ใส่ผักขะแยงเนาะ แซ่บแซ่บ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผักขะแยงพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นอ่อมปูใส่กบ กบเขาก็เอามาเผาไฟก่อนเนาะ สมัยแต่ก่อนเนาะ ไปเกี่ยวข้าวได้กบมาบ่เฮ็ดหยังเด้ บัดทีนี้แม่เพิ่นเอากบไปย่างไฟพอเหลืองๆ เนาะ ให้มันไหม้น้อยๆ แวะเอาออกแล้วก็สับเป็นชิ้นเป็นชิ้น ถ้าเผาไฟนี่มันจะหอมกบเนาะ เอามาแกงใส่อ่อมกะปูพี่น้อง ยายจะทำน้ำจิ้มก่อน ตำพริกเสร็จแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย จักซีฟู้ดหาฟู้ด ยายก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าสูตรของยายเนาะ <laughs> น้ำจิ้มสูตรของยาย จักซีฟู้ดหาฟู้ด ยายไม่รู้ ยายเป็นคนโบราณ บ่ฮู้จักซีฟู้ดหาฟู้ดดอกพี่น้องเอ้ย ให้แต่ว่าน้ำจิ้มยายก็จิ้มโลด เป็นเรื่องฟู้ดเฟิร์ดยายบ่ฮู้ดอกเด้อ ยายเกิดบ่ทัน <laughs> ยายเกิดบ่ทัน ยายเกิดบ่ทันซีฟู้ดเนาะ มันสมัยแต่ก่อนมันบ่มีซีฟู้ดจั่งซี้เด้เนาะ ตำจิ้มโลดนะ ปรุงเครื่องนี่ ใส่ผงชูรสก่อน อันนี้พริกน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มไก่ ไก่ยังบ่สุก เดี๋ยวก็สุกดอกเปื่อยๆ เดี๋ยวกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ตาอยากกินไก่นึ่งว่ะ อยากกินก็ไปซื้อเอาติ ยายจะนึ่งให้กินว่าซั่น ยายก็ว่าเนาะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยไป น้ำจิ้มของยาย บ่ต้องซีฟู้ดดอก แล้วแต่สิใส่ <laughs> แล้วแต่สิใส่ มา ของใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง บักครึ่งโลพุ้นล่ะ บ่แม่นมะนาว บ่แม่นมะกรูดเด้นี่ เป็นมะนาวจ้ะ โอ้ มะนาว บีบก่อน ย่านน้ำมันลงไปนำเนาะ พอ น้ำปลา ไม่ต้อง 4 ฟุต 5 ฟุตดอก ตามภาษาบ้านๆ คือน้ำจิ้มไก่นึ่งแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยายไม่ต้องคิดดอกว่า 4 ฟุต 5 ฟุต เดี๋ยวมีเครื่องอีกอย่างหนึ่งไปเอาก่อน เครื่องปรุง เอาอีกอย่างหนึ่ง สูตรของยาย ยายจะใส่น้ำมันหอยเด้ สูตรของยาย ตำจิ้มไก่ซีฟู้ด สูตรของยาย ยายจะใส่น้ำมันหอย <laughs> บ่คือเขาดอกพี่น้อง บ่คือเขาดอก ยายจะใส่น้ำมันหอยเด้ สูตรของยาย พูดเฟิดไม่รู้ละ <laughs> นี่ สูตรของยาย ไม่ต้องพูดเฟิดดอก แล้วแต่ถนัด เอาแบบบ้านๆ นี่แหละ น้ำปลายังบ่ใส่ตัวเนาะ มะนาวใส่แล้ว หรือใส่แล้วน้ำปลา ใส่แล้วเด้นี่ เดี๋ยวก็เค็มปิ๊ดเด้นี่ ยายไม่รู้เรื่องเลยเนาะ มา บัดนี้ก็ โอ้ย ลุกอีกแล้ว เป็นตาอยากหัวเนาะพี่น้องเนาะ ยาย เป็นตาอยากหัว อยากหัวเด้อ คนคือยายนี่เป็นตาอยากหัวหลาย เอาน้ำก่อน เอาน้ำอุ่นก่อน เป็นตาอยากหัวหลายเด้ พี่น้องเอ้ย คันยายเฮ็ดกับข้าวแล้ว โอ้ย เป็นตาอยากหัวตั๊ว ยายสิใส่น้ำอุ่น เดี๋ยวมันสิเค็ม <laughs> เอ้ย ใส่น้ำอุ่น นี่ ใส่น้ำอุ่นแล้ว มันแข็ง ใส่อีกจักหน่อย ยายสิซิมเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้ ยายสิซิมเบิ่งก่อน รสชาติได้ยัง โอ้ แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่ น้ำตาลใส่จักหน่อย น้ำจิ้มบ้านๆ ใส่ซีอิ๊วหมดแล้วยาย <laughs> น้ำจิ้มไก่ยาย ใส่ซีอิ๊วหมดแล้ว โอ้ย บ่แม่นใส่ซีอิ๊ว เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังนะ น้ำมันหอย เอ้ย ซีอิ๊วก็เอาไว้ใส่ผัดหมี่ดอกวะ ยายก็ได้เนาะ ซีอิ๊วก็เอาไว้ใส่ผัดหมี่ดอกเด้ ยายนี่ก็พูดมั่ว ซักมั่วแล้วยายเนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็จะเว้าให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ แต่ยายอายุ 4 ขวบ 5 ขวบเนาะ แม่เพิ่นพาไปนาเนาะ สมัยแต่ก่อนทางไปนามันมีดินทรายเนาะพี่น้อง มันมีดินทราย โอ้ ดินทรายลึกส่ำพี้เด้ สามสี่พี่น้องเดิน แม่เพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้ว ก็พ่อมาเร็วๆ สูมาเร็วๆ เดี๋ยวก่อน ยังอยู่ข้างหลัง แม่ไปก่อนว่าซั่น เจ้าของนอนลงแล้วก็พากันโกยทรายมาถมกันนะ <laughs> โกยดินทรายมาถมกันเนาะ แล้วก็ โอ้ย ผู้หนึ่งก็ขุดปู ผู้หนึ่งก็เอาโกยดินทรายมาถมกันเนาะ เด็กน้อย นึ่งไก่ อ้าว บ่แซ่บ ยายสิย่าง บ่แซ่บ ไผสิมาแซ่บให้เนาะพี่น้อง ถ้านึ่งบ่แซ่บก็ไม่ใช่ยายแล้วเนาะ <laughs> อ้าว ตาเนี่ยมาขัดจังหวะเล่า ยายเป็นเด็กน้อยนะ พากันนอน ทางไปนามันมีเลาะข้างทางมันจะมีผักขะแยงเป็นดอกเต็ม แล้วมันก็จะมีลูกปูเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็ย่างไปก่อน พวกน้อยๆ ก็ย่างนำหลังก็นอนเล่นดินทรายพี่น้อง นอนแล้วก็เอาดินทรายมาโกยถมกัน เหลือแค่คอ รีบมา ฟ้าวมา เพิ่นว่า แม่เพิ่นว่า พากันเล่น เล่นดินทราย โอ้ย ดินทรายมันหลายสมัยแต่ก่อนเนาะ บัดทีนี้ตอนไปดำนาเด้อพี่น้อง ไปข้ามห้วยไปเนาะ เขาเอิ้นบางเนาะ เขาเอิ้นบาง มันมีน้ำ น้ำเต็มอยู่ บัดนี้น้ำในทางนะ มันท่วมทางหมด บัดทีนี้ขี่ควายไปเนาะ ขี่ควาย ขี่หลังควายเนาะ โอ้ ถ้าย่างก็แค่นี้พุ้นแหล้ว ไปนาเนาะ บัดทีนี้พากันขี่หลังควาย ควายมันก็ <laughs> ควายมันก็จม พอควายนะ ทีนี้มันจมหลังควาย โอ้ พากันยืนเอาเด้บัดนี้ ยืนบนหลังควาย ย้านมันเปียกเนาะ อู้ น้ำมันหลาย เวลาเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาไปก็เอาควายไปนาเนาะ น้ำมันหลาย ท่วมพี้แล้วบ่กล้าย่าง บัดทีนี้ขี่หลังควาย อันผู้ใหญ่เขาก็ขี่เกวียนเนาะ ก็ขี่เกวียน อันผู้น้อยๆ บางคนควายมันหลายก็ขี่ควายเนาะ ขี่ควาย เลาะข้างทางก็จะทำลวดหนามไว้เนาะ ย้านควายไปกินข้าว มันก็เดินไปแล้ว ควายมันลอยคอ <laughs> ควายมันลอยคอ เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะ น้ำห้วยมันข้ามไปกว่าจะถึงนาเนาะ มันต้องข้ามห้วยไปก่อน มันลึกเด้ ขี่ควายแล้ว ขี่หลังควาย ขี่หลังควาย หลังควายก็จมอีก เอ้า ยืนบาดนี้ ถือเชือกควาย ยืนบาดนี้ สนุก สนุกพี่น้อง โอ้ย ม่วนหยังวะ เอ้า เว้าให้ฟังซื่อๆ ดอกว่าขุดปูน่ะ ขุดปูเอาผักปังออมเนาะ ผักขะแยง เอามาใส่อ่อมปูเนาะ ที่เวลาเกี่ยวข้าวแล้ว ผักกะออมมันจะหมดอะเนาะ มันจะหมดรุ่นมันเนาะ เฮาก็ไปกู้ ไปเก็บมาไว้ เก็บมาไว้ ทั้งดอกทั้งหยังเก็บมาไว้ กองซับพี่ซับพี่ มาตากแดดมัดๆ ไว้กับมัดห้อยไว้ เอาไว้กินโดนๆ เวลามันบ่มีเนาะ ผักขะแยงเนาะ ผักขะแยงในนาเนาะ เฮาก็เอามาทั้งดอกทั้งหยังเป็นพวงมัดกางแล้วก็ห้อยไว้ เวลามันบ่มีเนาะ ทีนี้เวลาแกงกะปงกะปูก็ เฮาก็ไปดึงอันที่เฮาตากไว้แหละ มัดห้อยไว้ เอามาแซง เอามาใส่หม้อแกง อุ้ย หอมคือกันพี่น้อง มา มา เว้าหลายก็ยาวก็ยืด เดี๋ยวดูไก่ก่อน สุกหรือยังเนี่ย สุกหรือยังเนาะ สุกหรือยัง พูด
สิ
มา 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 พี่น้องมา มากินเด้อ นี่ไก่นึ่งสุกแล้ว
แป๊บนึง
ไก่นึ่งนำยายเด้อ นี่สุกแล้ว มา มา มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ มา มา มาเบิ่งกล้อง เอามาซูมเบิ่ง อันนี้ไก่นึ่ง อันนี้ต้มปลา อันนี้เบิ่งเอา นี่ก็เนื้อหมูทอด นี่ข้าวเหนียว อันนี้ลาบ โอ้ย กับข้าวหลายอย่างพี่น้อง อันนี้หมูทอด
คอหมูย่าง หมูทอด
คอหมูย่าง อันนี้ต้มปลา <laughs> นี่ต้มปลานิล มา มากินนำกันเด้อ นี่ นี่ เมื่อกี้ <laughs> นี่ เปื่อยบ่นี่ ยายอุตส่าห์นึ่ง นี่น้ำพริกสามฟูด สี่ฟูดของยาย <laughs> มา ยายจะจิ้มให้เบิ่งเด้อ แซ่บบ่ โอ้ย นี่อย่างเปื่อยแล้วเด้อ ล้างมือแล้วเด้อ เดี๋ยวจะว่าบ่ล้าง ยายนี่กินอะไรไม่รู้จักล้างมือ ล้างแล้ว มา กินเด้อ
แค่มือยายมันเจอหน้า
อย่าปาก <laughs> อุ้ย แซ่บแซ่บ พี่น้องมากินนำกันเด้อ โอ้ย อย่างแซ่บเลย น้ำพริกยายตำ ใจเย็นๆ มา มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ มา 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 มากินนำกันเด้อ เดี๋ยวจะว่าบ่เอิ้น กินจะได้ไปเกี่ยวข้าว ข้าวแห้งแล้วพุ้น มา มา กินข้าวจะได้ไปเกี่ยวข้าวนี่ กับข้าวเยอะแยะเลย มา มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มากินนำยายเด้อ กินแล้วจะได้ไปเกี่ยวข้าวอยู่นาพุ้น หากบ หาขุดอึ่ง ขุดแย้ ขุดปู มากินนำกันเด้อ มา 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 แค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พอละ
วันนั้นพาขี่รถอ้อมอ่างก็